เนาะ กราฟความสัมพันธ์จุดๆกับอะไรสักอย่างนะครับ ที่เราตอนนี้เราศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความต้านทานกับกระแสใช่ไหมครับ ทีนี้ครูจะมีกราฟซึ่งมีแกนตั้งกับแกนนอนนะครับ จากความรู้เดิมของนักเรียนครูลองถามเล่นๆนะครับว่า แกนนอนเนี่ยนักเรียนควรจะให้เป็นอะไรดี ในความคิดของนักเรียนตอนนี้ที่นักเรียนมีความคิดอยู่ เพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับ
มันก็อู้
อันนั้น
ขอรถไฟ
โอเคนะครับ
ตีจะอู้อ่ะ
อย่างที่เพื่อนอธิบายมามันก็ถูกต้องนั่นเองนะครับทำไมถึงให้แกนนอนเดี๋ยวผมขอวาดกราฟก่อนนะครับ
ไปกับ
นี่ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ
ได้ไป ไปกัน
มันจะมีสองแกนอย่างนี้ใช่ไหมครับ โดยจุดเริ่มต้นร่วมกันคือ
ถ้าโทรต้องหา
ใช่ไหมครับ
วัน
จริงๆแล้วนะครับ ในหลักสากลในทางวิทยาศาสตร์แล้ว เราจะให้แกนที่เป็นตัวแปรต้นเป็นต้นเหตุนะครับ ให้เป็นแกนนอนอยู่แล้วนะครับ งั้นครูขอเขียนนี้เป็นแกนของความต้านทานนะครับ
เอาละ เจ้าของร้านมันตก
แล้วตัวนี้คือตัวแปรที่ตามมานะครับว่าผลที่มันเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนให้เป็นกระแสนะครับ โดยที่เวลานักเรียนเขียนให้ติดหน่วยไว้ด้วยสมมติ ในกราฟนะครับเป็นหน่วยแอมแปร์นะครับ ส่วนสเกลนี่ให้นักเรียนทำเองนะครับเพราะครูไม่รู้ว่าค่าที่วัดได้เท่าไหร่ ส่วนความต้านทานมีหน่วยเป็นอะไรนะครับ โอห์มนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็นักเรียนก็นำค่าที่ได้มาใส่ในกราฟเลยนะครับ แล้วก็โยงความสัมพันธ์นะครับ ขีดเส้นลากแต่ละจุดนั่นเองนะครับ ก็นำค่าที่ได้มาใส่สมมติ ความต้านทานของเรา สมมติครูมี 100 โอห์มอย่างเงี้ยกระแสมันอาจจะประมาณเท่าไหร่สักประมาณ 10 มิลลิแอมป์สมมุตินะครับ ก็อย่างนี้นะครับเพราะว่ามันอาจจะได้เป็นเส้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 นอะไรก็ติดลงนะครับนี่คือสาธิตเฉยๆนะครับ โอเคให้นักเรียนทำเลยครับ
ก็จะเล็ง เนี่ย โอ้ ว่าเอาความหาตัวเก่า ข้าก็จะ อ๋อ กิน ไปไอ้อะไรวะ ไปกินเหล้า ไอ้ เรามาซื้อ ไอ้นัดซื้อไปต่อห้องเพื่อน กับ ที่ถามที่ผมบอก แต่ห้องหมอกลับไปหาไหว เจ้า จะติดไหมนะติด เอา เสียงห้องท้าย รู้ทำที่ไหนถ้าผมโหก็เลยโม้หาเราต่อ แต่ที่ ต่อ
เมื่อเราพลอตกราฟเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็โยงความสัมพันธ์แล้ว ให้นักเรียนทำการสรุปผลการทดลองด้านล่างด้วยนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ แล้วก็จะมีคำถามท้ายการทดลองอีก 2 ข้อนะครับทำให้เรียบร้อยนะครับ แล้ว รอดูคำ ระยะครับ แล้วก็รอทำการทดลองต่อไปนะครับ
รู้จักกับคนบ้านกูไม่ โต๊ะแม่ รู้จักกับคนบ้าน เรารู้จัก ยาว รู้ไหมครับ
รอทำการทดลองสรุป ยังไม่เสร็จ
มาก่อน วันที่ ปสาม ไม่ใช่วันมาแวะปสาม
น้องอายไม่เล่นเลยนะคะน้องอาย อายเป็นเด็กดีมากเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอบีอย่างเดียวนะ
ใครสงสัยขั้นตอนไหนหรือคำถามมันกำกวมถามครูได้นะครับ เดี๋ยวครูไปชี้แจงให้นะครับ
อย่าให้ล้างปวดนะ
ซึ่ง ครูขอเอาจอขึ้นก่อนนะครับ
ไปทำเองนะ
ครูขอตัวแทน2กลุ่มนะครับ มาเขียนตารางผลการทดลองของเราที่เราได้ทำไปทั้ง10ค่าแล้วก็ ลองมาเขียนกราฟหน่อยดิว่ามันเป็นหน้าตามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลงข้อสรุปร่วมกันนะครับ มาเขียนเลยครับทั้ง2กลุ่ม เรียนได้เลย เปิดไฟให้นะครับ
เนี่ยไอ้เหี้ยมันก็เนี่ยไอ้เหี้ยหาคน มันไม่ต้องถือในหออะไรแต่มีไม่เขียนข้างหน้า สามคน เขียนข้างหน้า เจอเจอ ควร วันนั้นที่พูดอะตอน5 ทุ่มอะพูด มาล่ายังเจอเลย ที่มึงบอกเลยว่า2 3 ทุ่ม 5 ทุ่มเจอ ดูให้เหี้ยดูว่า คิดมาก จริงถ้าเจอมันเจอต้อง อาจจะมีต้องมี คนเหมือนกันเนี่ยทำอะไรดีวะ ปวด เงยหน้า เงยหน้าฟ้าขึ้นหน้า ไม่เอา เขียน ลงไป
เรามาลองดูกันว่า2กลุ่มนี้ ผลการทดลองที่ได้แล้วรูปร่างหน้าตากราฟจะเหมือนกันหรือไม่นะครับลองมาดูนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนเขียนแป๊บนะครับ
ได้ได้ ใช่ไหมได้ เจอได้
เขียนเสร็จแล้วรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องผลการทดลองการสรุปผลการทดลองพร้อมกันนะครับ
ทำลายของทรัพยากร ไม่มีอะไรเล่นแล้ว ตัวจะพังแล้ว
อยู่หน้าห้องไม่เขินนะครับเขินไหม อ๋อไม่เขินเพื่อนนะครับ ครับ ทีนี้ครูก็จะขอฟังการสรุปผลการทดลองของทั้งสองกลุ่มนะครับเริ่มจาก น้องยดาก่อนเลยนะครับเชิญครับ
ก็ R กับ I มันจะแปรผกผันกันเมื่อ R มาก I จะน้อยเมื่อ R น้อย I จะมาก
R คืออะไรครับ เอาลองพูดใหม่ครับ
เมื่อความต้านทานมากกระแสจะน้อยเมื่อความ
อาคือน้องพ่อ
อ๋อ
ต้านทานน้อยกระแสจะมากค่ะ
ไม่ไม่ใช่เหนือที่นี่
ครับผมแล้วพัชมนนะครับ
เมื่อตัวต้านทานมีค่าเพิ่มมากขึ้นกระแสไฟฟ้าก็จะลดลง
งั้นแสดงว่าผลการทดลองของทั้งสองกลุ่มนี้เป็นไปในทางเดียวกันใช่ไหมครับ งั้น ครูขอสรุปได้ไหมครับบนกระดานขอเชิญกลับเข้าที่เลยครับ ครับ จากที่ได้ฟังผลการทดลองของเพื่อนทั้งสองกลุ่มครับ เพื่อนบอกว่า ยิ่งค่าความต้านทานมีค่าสูงๆใช่ไหมครับดูจากกราฟก็ได้ เมื่อค่าความต้านทานมีค่าสูงๆใช่ไหมครับ จะเห็นได้ว่ากระแสไฟฟ้าเป็นไงครับ ลดลงแล้วถ้ากระแสความต้านทานมีค่าน้อยๆล่ะครับเป็นไงครับกระแสไฟฟ้า งั้นครูขอสรุปสั้นๆแบบนี้ได้ไหมครับกระแสไฟฟ้าแปรผกผันกับความต้านทานอย่างนี้เข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
อย่างเช่น ถ้าความต้านทาน R ตัวเนี้ยมีค่าสัก800อย่างเงี้ย800 1 หาร 800จะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
น้อยลง
น้อยๆอะครับ
หาค่าให้คุณหน่อยหาค่าให้คุณหน่อยหาค่าให้คุณหน่อยครับ หน่อยเนี่ย1 หาร 800นี่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้มันไม่ใช่ค่าจริงนะครับดูแค่มันมากมันน้อยแค่ไหนเฉยๆนะครับ
กูไม่น่าทันแล้วมั้ง
0.
ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ทำไมมันหายวะ
0.0125 ใช่ไหมครับ
เงียบๆเดี๋ยวมันก็หาย
ตัว เพื่อนว่าได้ 0.00125 นะครับ แล้วทีนี้ถ้า R มีประมาณสัก100สมมติแทน R ตรงนี้สัก100 1 หาร 100 ได้เท่าไหร่ครับ ลองคิดนะครับ 0.001 ครับประมาณนี้เห็นไหมครับเห็นความต่างไหม
001
เห็นความต่างไหมอันนี้คือไม่ใช่เป็นค่าจริงนะครับแต่การประมาณว่ายิ่งถ้า R มีค่า จะสังเกตเห็นได้ว่ายิ่งถ้า R มีค่ามากๆเห็นไหมกระแสไฟฟ้าเป็นไงน้อย น้อยใช่ไหมครับแต่ถ้า R น้อยๆกระแสไฟฟ้าเป็นไง แต่อันนี้เป็นดูแค่ ให้มันรู้นะครับว่ามันแปรผ ผันกันนะครับว่ามากน้อยเพียงไรนะครับ ตรงนี้นักเรียนเข้าใจไหมมีใครคนไหนงงไหมครับครูจะอธิบายเพิ่ม แล้วทีนี้ เราลองมาโยงดูซิเมื่อกี้นะครับจากการทดลองของเราใช่ไหมเราให้ ศักย์ไฟฟ้าคงที่ใช่ไหมครับเมื่อกี้ผลการทดลองของเราเราให้ศักย์ไฟฟ้าคงที่แล้วทำให้เรารู้ว่าความต้านทานเนี่ยกระแสไฟฟ้าเนี่ยแปรผกผันกับความต้านทานใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ ถ้าศักย์ไฟฟ้ามันไม่คงที่นะครับ มันจะเป็นยังไง มันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมอย่างนี้ครับ นักเรียนคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าศักย์ไฟฟ้าไม่คงที่ นักเรียนคิดว่าไงครับว่าถ้าเมื่อกี้จากการทดลองของเราเราให้ศักย์ไฟฟ้าคงที่ใช่ไหมครับทำให้เรารู้ว่าความต้านทานไอ้กระแสไฟฟ้าเนี่ยแปรผกผันกับความต้านทานใช่ไหมครับ แล้วถ้าการทดลองของเราศักย์ไฟฟ้าไม่คงที่เหรอครับ นักเรียนคิดว่าเป็นยังไงครับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับคิดเล่นๆครับไม่ต้องอะไรมาก
การทดลองจะคลาดเคลื่อน
คลาดเคลื่อนครับ มีหลายตัวมีปัจจัยมาเพิ่มครับ
อะไรนะครับพัดว่าไงนะครับ
การทดลองจะคลาดเคลื่อนครับ มีหลายปัจจัยเพิ่มมามากขึ้นครับ
อ๋อเมื่อกี้เพื่อนพัดบอกว่าการทดลองอาจจะคลาดเคลื่อนไปจากเดิมอาจจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับเมื่อกี้
มันหาความสัมพันธ์ไม่ได้
นายว่าไงนะครับ เอายาดาว่าไง
อ๋อกราฟมันอาจจะเป็นแบบหยักๆ
เอ้ย
อ๋อกราฟมันอาจจะขึ้นขึ้นลงขึ้นลงสลับกันใช่ไหมครับมันก็น่าคิด
หยักๆ ก็เท่าแล้วไม่เท่ากัน
มันก็น่าคิดนะครับซึ่ง
เดาเดาเดา
เดี๋ยวคาบหน้านะครับเราจะไป ทำการทดลองเรื่องนี้อีกทีนะครับเป็นเนื้อหาต่อจากเรื่องนี้จนจะไปถึงกฎของโอห์มได้นะครับซึ่ง ในวันนี้เมื่อกี้เราทำการทดลองเราสรุปว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยแปรผกผันกับ R ใช่ไหมครับจากการทดลองที่ครูได้สาธิตตอนต้นอย่างเงี้ย จะเห็นได้ว่าที่พวกเราเขียนมาใช่ไหมครับ ตอนที่ ยังไม่มีความต้านทานมาอยู่ในวงจรเป็นไงครับความสว่าง
สว่างมาก
ใช่ครับแล้วเป็นไงจากที่ครูต่อตัวต้านทานในวงจรเป็นไงครับ
ไฟมันริบหรี่ลง
แสดงว่ากระแสไฟฟ้าสองวงจรนี้เท่ากันไหม
ไม่เท่ากัน
เท่าไหมครับดูค่ะ แต่ที่เราสรุปเมื่อกี้กระแสไฟฟ้าไปผกผันกับความต้านทานใช่ไหมครับยิ่งความต้านทานมากกระแสไฟฟ้าจะ
ไม่เท่ากัน
จากวงจรนี้มีความต้านทานมีความต้านทานมากใช่ไหมครับเพราะมีตัวต้านทานมาเกี่ยวข้อง ทำให้แสงไฟมันอ่อนๆใช่ไหมครับแสดงว่ากระแสไฟสองวงจรนี้เท่ากันไหม ไม่เท่านะครับมีใครยังงงอยู่ไหมมีใครยังงงไม่ถามได้นะครับไม่เอา
ตอนแรกคิดว่าถาม
นายมีข้อสงสัยไหมครับ
ไม่คือตอนแรกคิดว่าถามศักย์ไฟฟ้าไงก็เลยตอบว่ามัน
อ๋อกระแสนะครับโอเค ตอนนี้วันนี้ครูเชื่อว่าพวกเราก็น่าจะเห็นความสัมพันธ์ของ ระหว่างกระแสไฟฟ้าและความต้านทานนะครับในคาบหน้าเราจะมาศึกษากันว่า ศักย์ไฟฟ้าหรือความต่างศักย์มีผลกับกระแสไหมนะครับซึ่งเรามาเรียนกันคาบหน้าจนเราจะไปเรียนเรื่องของกฎของโอห์มอีกทีนะครับวันนี้ครูก็จบการเรียนการสอนเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ลืมแจก ครูขอโทษนะครับมันยังมีแบบทดสอบความเข้าใจหลังเรียนอยู่
ไปแล้วแจกแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ
เหลือตั้ง10 นาทีก็ถือว่าแจกไง
ลองสักหน่อยนะ โอเคขอบคุณครับ
แจกแล้วเก็บไหม แจกแล้วเก็บ
อุ้ยครูมิว
นะ เก็บ
ไอ้มาร์คกด stop อยู่
นะคะ ก่อนเราจะเข้าเนื้อหาครูอยากถามนักเรียนว่า ถ้าครูอยากไปที่หอประชุมนักเรียนคิดว่าครูจะไปเส้นทางไหนได้บ้าง
เดิน
ลอย
ทางไหนคะ
ลงไปเลี้ยวขวาค่ะ
แล้วมีทางอื่นไหม
ครูเดินไปขึ้นรถเมล์ม่วงครูเดินไปขึ้นรถเมล์ม่วง
บ้านโรยมีรถ
บิน
ค่ะ แล้วถ้าจะไปตึก ICT ล่ะจะไปทางไหนได้บ้าง
เดิน
ไปทางอื่นไหมอ่ะ ทางอื่นไหม
ไป สามคนเพื่ออะไร
ค่ะนักเรียนจะเห็นได้ว่าเราสามารถไปตึก ICT หรือตึก หอประชุมได้หลายหลายทางนะคะ งั้นครูขออาสาสมัคร3คนทำกิจกรรมหน้าห้องนักเรียน
เจ๊ลุกเลยเจ๊
เบื่อคนนะเบื่อคนนมสูง
เหมือนกัน
เบื่อคนนมสูงอ่ะ
กิจกรรมนี้ครูจะทำสัญลักษณ์ไว้ หน้าห้องและหลังห้องค่ะ จุดเริ่มต้นอยู่หน้าห้องและจุดสุดท้ายอยู่หลังห้องนะคะ ครูจะให้นักเรียนเดินอย่างไรก็ได้ให้เส้นทางไม่ซ้ำกันพร้อมกับถือเชือกเป็นเส้นทางที่นักเรียนเดิน แล้วจากนั้นนักเรียน นำเชือกมาวัดนะคะโดยครูจะทำสัญลักษณ์ไว้2จุดนะคะ และเชือกครูได้วัดระยะทางจากตรงนี้ถึงตรงนี้เป็นสีชมพูนะคะ ไว้เป็นช่วงๆค่ะช่วงละ1 เมตร แล้วจากนั้นนักเรียนมาวาดเส้นทางที่นักเรียนเดินไปแล้วก็พร้อมกับบอกระยะทางที่นักเรียนวัดได้บนกระดาษค่ะ เริ่มได้เลยค่ะ
มาให้มันหมดเอาโทรศัพท์
มันจำเป็นต้องเดิน
ไอ้แต่หน่อยเดียวนะอยู่สอนนี่ขึ้นชอบ
ครูไม่สบายเหรอ ครูหนักเลยเหรอคะ
เยอะนะ
ใช่ตัวเล็ก
คืออะไร เอาเหรอ แข็งคืออะไรหรอ
อาจจะโบที่แบบไม่ใหญ่ตอนฉีดยา
เขียน
ฉีดยา
เขียนเลข
ดูว่าปิดเข็ม
เปล่าเปล่า
อาจจะแบบ
คืออะไรเนี่ย
อาจจะเป็น
จุดสี่จุด
หัว
สี่
แต่มันกัดมือ
กัดนิ้วปลายนิ้ว
ถ้าฉีดวัคซีน
เดี๋ยว
ไม่รู้ก็เห็นมันไม่รู้มันตัวก่อนไม่รู้กูเห็นมัน
อะไรคือ2 3
ให้หมาเนาะ มาตรงเนี้ย เจ็ดร้อยอ่ะ
เป็นเพื่อนอีวัคซีนเหรอ
ให้ตัวมันฉีดอะดีละเลี้ยงหมามันเป็นได้ที่ชอบกัดกัด
ครับ
ประมาณ แอบ เอาแล้ว
อาย ที่บอกว่ามันเยอะเกินไป ตรงนั้นแหละตรงกลางอ่ะตรงกลางตรงเออตรงเลย
เอา
น้ำกันเลย
24 นาที
น้ำระหว่างสต็อปไป สต็อปกับปิดอะ
สต็อปก็คือสีแดง
เออสต็อปกับปิด
จากกิจกรรมที่เพื่อนทั้งสามคนได้ทำไปนั้น นักเรียนคิดว่ามีอะไรที่เหมือนกันและต่างกันบ้างคะ
จุดเริ่มต้นจุดสุดท้ายของ
จุดสุดท้ายกับระยะทางไม่เท่ากัน
ใช่ไหมคะ ที่เหมือนกันก็คือจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้าย
เหมือนกันเพราะว่าเป็นผู้หญิงหมดเลยค่ะ
ระยะทางเส้นทางไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนพอเข้าใจยังว่าเส้นทางไหนเป็นระยะทางหรือเส้นทางไหนเป็นการกระจัดคะ
ฮะ
พอเข้าใจไหมว่าเส้นทางไหนเป็นระยะทางเส้นทางไหนเป็นการกระจัด
ไม่
ใช่ค่ะตรงเป็นระยะทางแล้วตรงกลางก็คือการกระจัดใช่ไหมคะ นักเรียนพอรู้ไหมว่าทำไมเส้นทางนี้ถึงเป็นระยะทางเส้นทางนี้ถึงเป็นการกระจัด
ยาวกว่า
เพราะว่าเส้นทางนี้เป็นโค้งๆใช่ไหมคะ เพราะว่าระยะทางจะไม่ขึ้นอยู่กับ ทิศทางใช่ไหมคะ จะไปทางซ้ายทางขวาหรือทางโค้งๆทางแบบไหนก็ได้ แต่การกระจัดนั้นจะขึ้นอยู่กับทิศทาง ซึ่งจากตำแหน่งเริ่มต้นไปยังตำแหน่งสุดท้ายเท่านั้น โรงเรียนพอเข้าใจไหมว่าการกระจัดในระยะทางเป็นแบบไหน
เข้าใจครับ
งั้นครูขออาสาสมัคร3-4 คนออกมาเขียนความหมายของระยะทางและการกระจัดตาม กิจกรรมที่ได้ทำไปค่ะ
ไปครับ เข้าใจเข้าใจต้องออกไปครับ
รู้อย่าเพิ่งกินลำไยลำไยร่วงไม่ร่วงไม่ร่วง
ไม่ต้องละ
ให้เขาอธิบายไหม
เขียนความหมายของระยะทางและการกระจัดตามที่นักเรียนเข้าใจ จากกิจกรรมที่ได้ทำไปนะคะ
ร้องโซดา
เดี๋ยวเข้าไปออฟฟิศซ้ำ
ตบมือให้เพื่อน3-4 คนด้วยนะคะ จากที่เพื่อนเขียนความหมายของระยะทางและการกระจัดนะคะ ระยะทางคือเส้นทางที่เราไปถึงจุดสุดท้ายทางไหนก็ได้ทิศทางไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เส้นทางที่เป็นวัตถุเคลื่อนที่ไปตามระยะทางโค้งเลี้ยวซ้ายก็ได้ เป็นคำตอบที่ถูกเหมือนกันแต่ไม่ใช่คำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ ระยะทางเป็นความยาวตามเส้นทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ทั้งหมด ซึ่งเป็นปริมาณสเกลาร์ ซึ่งเป็นปริมาณสเกลาร์นะคะ
แต่ว่า
บนมันอ่ะ
ซึ่งมีหน่วยเป็นเมตร และมีสัญลักษณ์ว่า S นะคะ และการกระจัดที่เพื่อนเขียนมานั้นคือจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายเป็นเส้นตรงสั้นที่สุดที่มีทิศทาง แล้วก็ตำแหน่งที่สั้นที่สุดจากจุด แรกไปถึงจุดสุดท้าย โดยมีทิศทางเดียวเท่านั้น อาจจะเป็นคำตอบที่ถูกเหมือนกันแต่ยังไม่ถูกที่สุดเหมือนกันนะคะ การกระจัดก็คือการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุไปยังอีกตำแหน่งหนึ่ง โดยคำนึงถึง ทิศทางและขนาดจากจุดเริ่มตำแหน่งเริ่มต้นไปยังตำแหน่งสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นปริมาณสเกลาร์เวกเตอร์ค่ะขอโทษด้วยนะคะ
ได้
และซึ่งมีหน่วยเป็นเมตรเช่นกัน แล้วก็มีสัญลักษณ์ว่าเป็น S หรือ S เวกเตอร์ข้างบนนะคะ หรือว่าลูกศรข้างบนค่ะ นักเรียนพอเข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ เข้าใจค่ะ จากนั้นครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ โดยแบบฝึกหัดจะมีอยู่ 1.1 และ 1.2 นะคะ 1.1 จะให้ถามความเข้าใจเกี่ยวกับระยะทางและการกำจัดนะคะ แล้ว 1.2 ก็